สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ และท่านที่สนใจนะครับในวิทยุโบราณนะครับ ช่องผมจะรีวิวพวกเครื่องใช้ของใช้โบราณวิทยุโบราณนะครับอาจจะเน้นไปทางเครื่องเสียงเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะ วิทยุธานินนะครับ ก็จะมีทุกรุ่นนะครับมารีวิวนำเสนอกันนะครับ ก็ มีหลากหลายรุ่นนะครับ สลับกันไปมานะครับ บางรุ่นก็ ถ้าได้มาเยอะก็เริ่มมาทยอยทีละตัวทีละตัวนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น receiver นะครับ หน้าตามันจะคล้ายๆกับ คล้ายกัน 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น TF 222ตอง2นะครับ แต่รุ่นนี้คือ TCR 3322 นะครับ ทุกอย่างมันจะใกล้เคียงกันนะครับต่างกันก็คือรุ่นนี้จะมีเทปนะครับ มีเทปคาสเซ็ตอยู่ด้วยตัวนี้นะครับ เทปก็คล้ายๆระบบเทปรถยนต์นะครับ ก็คือใช้เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้สายอากาศเขาจะมีเป็นแบบประมาณคล้ายๆหนวดกุ้งนะครับ มีต่อด้านหลังเสียบให้นะครับ คล้ายๆเสาอากาศทีวีประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็น TF 222 มันจะมีเจาะ ผ่านตัว ตู้ไม้เข้ามานะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นเสานอกนะครับ รุ่นนี้เขาทำไว้แบบนี้นะครับ ก็สำหรับสภาพเครื่องก็จะเป็นแนวนี้นะครับ ก็ระบบเทปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้หน้าปัดก็ไฟก็ติดทุกหลอดนะครับ ไฟมี4ดวง รุ่นนี้มี4ดวงนะครับ อันนี้ก็ลูกบิดธรรมดานะครับ ปุ่มสำคัญก็ยังอยู่ loudness นะครับ Hi-Fi ปุ่ม Hi-Fi FC นะครับ Volume นะครับ สำหรับรุ่นนี้จะหายากกว่ารุ่น TF222 นะครับ ก็ส่วนใหญ่คนจะไปชอบรุ่นนั้นมากกว่านะครับ TF222 นะครับ จะมีออกมามากกว่า รุ่นนี้จะมีน้อยกว่า เดี๋ยวมา ลองฟังดูนะครับ ก็จะทดสอบให้ดูทั้งภาควิทยุและเทปคาสเซ็ตนะครับ
ต่ำมาก อาจจะสูงเกินไปด้วยซ้ำไป อาจจะต้องใช้คำว่าไม่มีเลย ไม่ใช่ต่ำอย่างเดียวแต่ไม่มีเลย ในขณะที่ประชาชนเนี่ยทั่วไปเขารับรู้กันโดยทั่วไปว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันไปทั่ว แต่กกต.ไม่สามารถจับการทุจริตได้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันแม้แต่ครั้งเดียว จะเพียงมีผลงานสักชิ้นท่านประธานใบส้มที่เชียงใหม่เขต8ใส่ซอง 2,000 บาทให้พรรค
ลา แววตาถอยความเชื่อมัน
เอาจริงๆเอาตรงๆเลยนะผมอยากให้คนดื่มวาซี่ เนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้ซื้อกับผมก็
รักของข้า นางปีศาจแค่นเสียงด้วยความโกรธแค้นเพราะไม่เคยมีผู้ใดปฏิเสธความรักของนางเช่นนี้มาก่อน
ต่อเนื่องเนี่ยก็สนับสนุนนะคะว่าเราควรจะเป็นตามมาตรฐานสากล98 นะคะก็เลยมาเป็นที่มาของการเสนอครม.ในข้อนี้นะคะว่าจาก
HB Buddy เพื่อนใหม่ที่จะคอยไลน์แจ้งทุกความเคลื่อนไหวในบัญชีของ
จะรุ่งจะสมหวังเรื่องความรักหรือไม่แก้ปีชงยังไงปรับฮวงจุ้ยแบบไหนทุกๆคำถามเรามีคำตอบให้คุณในอาทิตย์เช็คดวงทุกวันอาทิตย์
ถ้าจะเดินทางมาที่พระเจ้าต้องข้ามแม่น้ำสามแม่น้ำนี้ก่อน แม่น้ำสายที่หนึ่ง
6 3 6 4 2 6
เห็นว่าวันนี้เนี่ยนะฮะทั้งบาทเงินบาทเนี่ยแข็งค่าค่อนข้างเยอะนะครับสาย3บาท15 สตางค์แข็ง
เพราะว่าโอ้โหเรามองไปด้านนอกห้องส่งของจสร้อยนี่ตอนนี้ก็ครึ้มฝนฝนเนี่ยก็คือน่าจะตกหนักอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากพระรามสี่ของเรานะคะเพราะว่าเราก็ตกไปแล้ว สักพักใหญ่ๆแล้วเห็นบอกว่าไปแอบดูเห็นมีภาพที่คุณผู้ฟังส่งมาแบริ่งนี่ตกแป๊บเดียวนี้น้ำท่วมเลยนะคะก็โอ้โหให้กำลังใจกันเลยพิกัดตรงจุดไหนที่มีปัญหา น้ำ
นะคะแล้วก็ การทำงานของภาครัฐในเรื่องนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าทางรัฐบาลแล้วก็กสทช.
ก็จะไซด์เวย์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะคะสิ่งที่เป็นความไม่ชัดเจนมันจะอยู่กับตลาดแบบนี้ไปนานแค่ไหนคะคุณก๊อฟคือแน่นอนว่าทั้งปีเนี่ยเราต้องเจอเรื่องของ policy ของเฟดอยู่แล้วแต่ว่ามัน
ไม่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์ยาตราสันเทพสูตร12 ราศี
อ่านครับเตือนในฉลากก่อนใช้
ของเราทำการไปคอมเมนต์ใน IG พี่จิ๊บจ้าว่านัดวันกันไปเลยว่าให้มาเสาร์อาทิตย์นะก็เรียกได้ว่ากันซีนไอ้พวกทำงานวันธรรมดาไปเลย
มาตรา 137 มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้ นายกรัฐมนตรียังได้ติดตามการดำเนินงานตามข้อสั่งการ
โจปฏิพัฒน์รัชตะอนันต์ชัยสนับสนุน
ครับอันนี้ก็คือภาค FM นะครับ ทีนี้ ก็มาลอง ดูระบบเทปกันบ้างนะครับ เทปคาสเซ็ต จะได้ครบนะครับ เราต้องเลือก selector ไปที่ ระบบเทปนะครับ ระบบเทปก็จะหมุนอัตโนมัตินะครับ
อยู่เรือเรือ ก่อเกียรติศักดิ์ศรี สอง ชายชาตรี ที่เรา นิยม ประดู่เอ๋ย เจ้าเป็นดอกไม้ สีทอง งดงาม
รุ่นนี้ถ้ากรอเทปก็กดตรงนี้ไปครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการกรอเทปนะครับ ก็ดึงเทปออก กดอย่างนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ คลิปหน้าก็จะมี สินค้าโบราณนะครับที่น่าสนใจมานำเสนอกันต่อนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ